เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ Happy Franchise Showroom พระราม สอง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในฤกษ์งามยามดีเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที โดยตั้งอยู่ที่ แปดสิบสองทับสาม ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ การเดินทางสะดวกจากกรุงเทพมหานคร ใช้ทางด่วนพิเศษศรีรัตน์ออกทางพิเศษศรีรัตน์ทางออกดาวคะนอง หากใช้ทางพิเศษเฉลิมมหานครออกทางด่วน ใช้ถนนพระรามสองและใช้ทางกลับรถวัดพันท้ายนรสิงห์ลงสะพานกลับรถ ระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตร อาคารโกดังอยู่ทางซ้ายมือ หากเดินทางจากตลาดทะเลไทย ระยะทางจากตลาดทะเลไทยถึงโกดัง ระยะทาง สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร ใช้เส้นทางคู่ขนานพระรามสองอาคารโกดังจะอยู่ทางซ้ายมือ โดย Happy Franchise Showroom พระรามสองจะใช้อบรมประชุมสัมมนาเซ็นสัญญา และให้ลูกค้าเยี่ยมชมสินค้าตัวอย่าง เนื่องจากเดินทางสะดวกติดกับถนนพระรามสองขาเข้า ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม โชว์รูมของ Happy กันได้นะครับ แล้วพบกันนะครับ